โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของโนบิตะทีวีนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม World of Tanks ครับผมกลัวทุกคนจะแบบว่าเบื่อ ฟรี Fire ไงผมก็เลยลองหันมา เล่นเกมแนวนี้ให้ดูบ้างเป็นเกมรถถังนะครับรถถังยิงกัน เอ่อตอนนี้ผมก็ได้เอารถถังที่แรงที่สุดในโลกมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปออกรบแล้วทุกคนฝากเป็นกำลังใจและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนอย่าพูดมาก <laughs> วันนี้เราจะโดนหรือไม่โดนนะทุกคนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานเหมือนกันนะครับทุกคน ฝากช่องกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้ามีอะไรบกพร่องนะเอ้ย เดี๋ยวผมขอตอนแรกต้องเช็คเมาส์ก่อนว่าเมาส์มันเร็วไป เอาเดินหน้า เดินหน้าโอเคโอเค ผมก็ไม่ได้เล่นนานอ๋อมันมันกดซูมยังไงวะ อ๋อซูมชิปโอเค อย่าไปกลัวมันทุกคนอย่าไปหยองมันนะอย่าไปหยองมันทุกคน เฮ้ย เรากลัวมันขนาดนั้นเลยเหรอเราไม่ต้องหลบครับไม่ต้องหลบเราไม่ต้องหลบเราอย่าไปกลัวมันแต่รถรถถังของเราเดินช้ามากเลย ยังไม่เห็นสักลำเลยวะ อ๋อเจอแล้วลำหนึ่ง ทดสอบทดสอบ นี่ โอ้ยวิ่งอย่างเร็ว มันรถอะไรวะเนี่ย โอ้เกินไป วิ่งอย่างเร็วเกินไปเกินไป โอ้ยโอ้ยเฉียดนิดเดียวเฉียดนิดเดียวเฮ้ยเก็บเก็บเก็บมันเก็บเก็บ เก็บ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 อย่าบังดิ เออ โอ้โห โดนเหมือนกันเว้ยโดนเหมือนกันเว้ยเฮ้ย หนีสิครับเฮ้ยจะอยู่ทำไมล่ะครับโดนเหมือนกันครับ โอ้เล่นเล่นผมยับเกินครับผมต้องหนีก่อน รถถังเราไม่มีเงินเติมมาครับผมผมไม่มีสปอนเซอร์ เฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตามอ่ะ นี่ โอ้โหกระสุนเด้งออก อยู่ทำเพื่อโอ้ย โอ้ยใจเย็นลูกพี่ เฮ้ยอย่าเล่นผมอย่าเล่นผมใจเย็นใจเย็น หนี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  เฮ้ ไม่ได้กินผมหรอกผมเหลี่ยมเยอะ เข้าไปทีหลังเขาเข้าไปทีหลัง ตั้ง ถอยฮ่า ผมเหลี่ยมเยอะครับ ฮันนะหนีฮันนะเอามาดิ เฮ้ยมันวาร์ปหายไปได้ไง มันวาร์ปหายไปได้ไงวะเนี่ย เอาแล้ว แล้วอุ๊ยอุ๊ยมันไม่ได้วาร์ปมันไม่ได้วาร์ป อุ๊ยมันเร็วเกิน อู้รถถังอย่างเร็ว เข้าไหมเนี่ย
ยิงไม่เข้า
โอ้ยิงไม่เข้า สวยแล้วเรา ถนัดระยะไกลนะทุกคน
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
เอาดิเอาดิเอาดิ
ข้าศึกถูกยิง
อ่าอย่าหนีอย่าหนีอ่ะอย่าหนี หนึ่งหนึ่งไปเลยหนึ่งหนึ่งไปเลย เอาดิ
แล้ว
เอาดิหนึ่งหนึ่งไปเลยไม่มีเพิ่มเลือดเหมือนฟรีไฟนะเฮ้ย เล็งเล็งเล็ง
จอดกรอบไม่ได้
เฮ้ยจอกรไม่ได้ ไม่มีเพิ่มเลือดเหมือนฟรีไฟนะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหหนีหนี
ข้าศึกถูกยิง
<laughs> ไอ้อย่าหนีหนีผมตามซ้ำโอ้โหรถมันอย่างเร็วว่ะ รถมันเร็วจริง ตามไปเก็บมัน ผมบอกเลยทีมผมชนะแน่นอนทุกคนตามไปเก็บมัน อย่าให้มันหนี โอ้โหหนีหนีหางจุกตูด ฮะตัวนี้เสร็จผมแน่นอนทุกคนหนึ่งหนึ่งกันไปเลยรอบนี้มาคิวหนึ่งหนึ่งไปเลย
กระสุนเด้งออก
โอ้ยยิงโดนหัวมัน พลาดพลาดพลาดสวยแล้วพลาด เอาแลกกันดิเอามาดิ เฮ้ยรถคันนี้เร็วดี ไปเลยไปเลยกลัวอะไรวะ เออคันนี้เร็วดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอเจอเจอ เจอข้าศึก ข้าศึกต้องทำลายข้าศึกต้องทำลาย โอ้โหเจอข้างหน้าเพียบถอยทับ โอ้โหโคตรแม่น มึงเล็งทำไมเล็งแต่ของผมอ่ะ
ยิงเข้าจัง
โอ้โหมันใช้เกาะอะไรวะทำไมยิงของเรา มึงใช้เกาะอะไรวะ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เสียหายบ้าอะไรมันอยู่เป็นคัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนเร็วคนเร็ว โอ้โหโอ้โห ไวขนาดนี้ใครจะไปยิงได้วะ อย่าง พลาดเป้าเฉย แม่งไปอย่างกระจรวดใครจะยิงได้แม่งหลบอยู่หลังหินหลบอยู่หลังหิน
เข้าเป้าแล้ว
เอ้เข้าเป้าแล้วเฮ้ยมันมันไม่ได้หันปลายปืนให้เราเอาเอาหนีหนีหนี เออดักหน้าดักหลังสี่ครับเอาดักหน้าดักหลังสี่ครับ อือหือฉลาดนี่ว่า เราก็ต้องเหลี่ยมกับมันบ้าง เอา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 เฮ้ยเพื่อนมันยิงอยู่นะเพื่อน ไอ้ไอ้รถเร็วโอ้โห ยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า
เสียหายแล้ว
เอาดิลุมสามเอาดิ ลุมสาม เออเข้าไปอีกดอก <laughs> เฮ้ยใครยิงกูวะกูจะแตกกูจะแตก ปังเพื่อนเอาอีกนัดเพื่อนเอาอีกนัดมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  นี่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 
พังแล้ว
โอ้โหพวกเราก็พังกันหลายลำ โอ้ยลุมผมคนเดียวอ้าว เอา หนีนะครับ โอ้โหโดนเต็มเต็มโอ้โหโอ้โหเฉียดซ้ายเฉียดขวาโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยแย่โอ้ยโอ้ยอย่าฆ่าผม โอ้ เล่นอย่างนี้ผมเพิ่งมาเล่นวันแรกเองเว้ยไว้ชีวิตผมด้วย โอ้ my god ไว้ชีวิตผมหน่อย โอ้โหเล่นกันอย่างนี้ผมก็หนีสิครับผมจะอยู่ทำเพื่ออะไรอ่ะ โอ้โหตามกันมาเป็นเบื่อ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเป็น The Fast Drift โอ้โหโดนเต็มๆว่ะ โอ้โหพวกมันทั้งนั้นไม่มีพวกเราเลย ดีนะรถถังเราเร็ว มาผมสู้ผมสู้คน โอ้
รถถังถูกทำลายแล้ว
ยิงระยะไกล จบข่าวครับพี่น้อง จบข่าวเลย โดนยิง ระยะไกล เหลือเพื่อนอีกตัวเพื่อน เพื่อนจะแบกไหวหรือเปล่าอะครับถ้าไม่มีพี่แบกแบกไม่ไหวแน่นอน ผมบอกเลยแบกไม่ไหวแน่นอน <laughs> นั่นไงใครยิงมึงเพื่อน <laughs> ใครยิงใครยิงคุณครับ เรียบร้อย สีโมเฮง พูดถึงก็เล่นยากเหมือนกันถ้าเราไม่ได้อัปเกรดเกราะนะครับผม ก็กลัวทุกคนเบื่อจาก Free Fire ครับผมก็เลยมาลองมา cast เกมแนวนี้ดูบ้าง โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ